สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผม บรรยากาศยามเช้า ขึ้นฝนตกหมดขึ้นครับผม พายุ พายุบัวลอยเขา เขาเมื่อคืนนี้ครับผมประมาณตีสองมาหอดบ้านผม ตกหมดขึ้น เข้ามากกับแจงก็ตกมาหน้าได้ครับผม ก็ตกมาหน้ามาเบิ่งงัวได้ เจ้าก็พยายาม พยายามรอบใหญ่ รอบใหญ่ที่เคยพยายามถ่ายคลิปลงนะครับผม บ่มีปลา ผมก็เอารอบน้อย เอารอบน้อยมาดักไว้หน้านี่แหละครับผมนี่แต่ว่าดักอยู่พุ่น ดักอยู่มุมทางพุ่น ปล่อยน้ำออก ว่าหน้าหน้านี่รับน้ำจาก จากสวนมันเก่าครับผม นะครับมองปลูกงัวแหละแต่ก่อนก็ปลูกมัน ตอนนี้ก็สิ เก็บเอาไว้ครับผมเก็บเอาไว้เฮ็ดที่ ที่ปลูกวัวที่เลี้ยงวัวครับผมแถวนี้ มันก็สิไปปลูกทางพุ่นล่ะทางทิศตะวันตก ที่เคยถอนนั่นแหละครับผม เดี๋ยวปล่อยน้ำออกก่อน เพราะว่าเขา เขาเริ่มม่านเริ่มตั้งท้องใหญ่แล้วครับผม เริ่มตั้งท้องใหญ่แล้ว ก็สิออกก็เลยปล่อยน้ำออกแล้วก็เอาลอบไปใส่ไว้มุมพูนครับผม มุมพน้าทางพุ่นล่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะสิบ่ได้ถ่ายคลิป พอดีมันหมานครับผม หมานปลาเขา น้ำก็เหลือบ่หลายดอกครับผม น้ำก็เหลือบ่หลายดอก ก็เลยลอง ลองเอาลอบหน่อยมาดักเบิ่ง ดักไว้เมื่อวานนี้ ก็เลยยกออกมาแล้วครับผม ยกออกมาว่าจะเอามาล้าง เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงจัก จักหน่อยครับผม ไม่ยาวหรอกครับผมคลิปนี้ รอบหน่อยรอบเฮ็ดเองครับผม มานี่พี่น้องปลาดุก ปลาดุกปลาหมอปลาข้อน้อย หอยเชอรี่ก็หลายบุญนะ ปลาหมอก็หลาย ปูก็มีครับผม แล้วผมเช็คผมผมจีเช็คให้เบิ่ง เดี๋ยวเที่ยวก่อน ผมอยากที่ก่อนเด้อครับผม ตั้งกองตั้งหยังก่อน หอยเชอรี่หลาย ไปถามมาดูกัน ไม่ใช่ต้มสมปลาดุก อยากกินต้มสมปลาดุกพี่น้อง ต้มเส้น ต้มเส้นยอดขามอ่อน ต้มสมปลาดุก ต้มแบบบ้านๆครับผม แต่พอแต่แม่เราเคยเห็นกินแซ่บๆต้มสม ขนาดหน้า หน้าอยู่สูงๆเลยครับผมทางนี้หน้าเป็นหน้าสูงหน้าโน่น แต่ก็ยังมีปลาซิวครับผม ปลาซิว หอยกับมาทับ อยู่ที่เอาหมดเลยครับผมจะค่อยล้างทีเดียวเลย ปลาหมอ มือจะน้อยเลยครับผมเพราะว่าตาถึงขึ้น ปลาดุกปลาหมอ ญี่ปู ปูสองสามตัว ครับผมพี่น้องที่นี่ผมก็ฝากสมิครับผม ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายที่ขอให้กำลังใจ สำหรับที่นี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ